วันนี้เราได้มีโอกาสนะครับร่วมพูดคุยเจาะลึกกันในประเด็นนี้นะครับร่วมพูดคุยกับพลตำรวจโทอนุรุต กฤษณการะเกตุครับผู้บัญชาการศูนย์ปฏิบัติการตำรวจจังหวัดชายแดนภาคใต้หรือว่าสชตนะครับสวัสดีครับท่านผู้บัญชาการครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับลักษณะของการที่กลุ่มผู้ก่อเหตุทำ ทำปฏิบัติการเนี่ยนะครับถือได้ว่าเป็นอุปสรรคในพื้นที่แล้วก็สร้างความ เอ่อ เป็นสิ่งที่เรียกได้ว่าเป็นความขัดแย้งให้เกิดขึ้นในพื้นที่นะครับตอนนี้ลักษณะต่างๆนี้เป็นอย่างไรบ้างครับ
ก็ขออนุญาตนำเรียนสถานการณ์ในภาพรวมนะครับ
ครับ
นะครับ ว่าก่อนปีใหม่มาจนถึงปีใหม่เนี่ยขณะนี้นะฮะไม่มีเหตุความรุนแรงเกิดขึ้นเลยเพิ่งจะมีเมื่อเมื่อวันนี้เองนะครับ
ครับ อืม
ครับอย่างไรก็ตามนะในภาพของการปฏิบัติงานนะครับมีการบูรณาการร่วมกันทั้งสี่ฝ่ายนะครับมีการบูรณาเรือนตำรวจทหารและภาคประชาชน
ครับ
ในการเข้ามาร่วมรักษาความสงบเรียบร้อยนะครับโดยใช้ศูนย์ปฏิบัติการอำเภอนะครับเป็นตัวขับเคลื่อนตามยุทธศาสตร์ทุ่งยางแดงโมเดลนะครับ
ครับ
ซึ่งในวันเกิดเหตุนะครับเป็นการซุ่มยิงเจ้าที่หน่วยจรยุทธ์ของเรานะครับ คือตำรวจเราเนี่ยครับเป็นหน่วยจรยุทธ์นะครับเป็นช่วงเวลากลางคืนนะครับไม่มีแสงส่องสว่างเป็นช่องทางที่ทำให้คนร้ายเนี่ยครับถือโอกาสลอบยิงเจ้าหน้าที่ซึ่งออกมาตรวจป้องกันภัยให้กับพี่น้องประชาชนตามพื้นที่ที่รับผิดชอบนะครับ
ครับ ครับ ครับ
ได้ตรวจตากลุ่มผู้ก่อเหตุรุนแรงก็ยังพยายามทำทุกวิถีทางนะครับในการที่จะ แสดงให้เห็นว่าอำนาจรัฐอ่อนแอนะครับไม่สามารถสร้างสันติสุขให้กับประชาชนได้
ครับ
ซึ่งในส่วนนี้นะฮะแนวทางแก้ไขปัญหาต่างๆเจ้าที่รัฐเราก็ยึดแนวทางสันติวิธีนะครับมีการพูดคุยกับกลุ่มคนคิดเห็นต่าง กลุ่มคนคิดเห็นแก้แค้น ลงไปทำความเข้าใจกับภาคประชาชน จึงเดินเข้ามาหาสนับสนุนแสดงความต้องการให้เจ้าที่รัฐทราบนะครับ
ครับ
ซึ่งในการปฏิบัติการเหล่านี้นะครับจะเป็นการโดดเดี่ยวกลุ่มผู้ก่อเหตุรุนแรงซึ่งข้อเท็จจริงเนี่ยเชิงประจักษ์ขณะนี้นะครับ มวลชนเชิงปริมาณของกลุ่มผู้ก่อเหตุรุนแรงเนี่ยลดน้อยลง สร้างความหวาดระแวงว่าจะไม่สามารถคุมพื้นที่นะมวลชนไม่เห็นด้วยจึงต้องรักษามวลชนนะจัดตั้งของฝ่ายตนไว้นะครับจึงได้ลงมือปฏิบัติการก่อเหตุยิงเจ้าหน้าที่รัฐเพื่อทำลายขวัญเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานและปรามประชาชนนะครับไม่ให้ความร่วมมือ
ครับผม
ซึ่งในภาคประชาคมสังคมต่างๆนะครับณวันนี้ได้รับทราบและประชาชนก็ปฏิเสธความรุนแรงนะฮะแล้วเมื่อมีการสร้างสถานการณ์หรือเบื่อการสร้างสถานการณ์ก่อเหตุร้ายต่างๆจะหันมาให้ความร่วมมือและยอมรับว่า แนวทางสร้างสันติวิธีที่รัฐดำเนินการอยู่ในประชาชนยอมรับได้และจะก่อให้เกิดสันติสุขอย่างยั่งยืนในสามจังหวัดนะครับ
ครับณขณะนี้เองนะครับท่านอยากจะฝากอะไรถึงพี่น้องประชาชนในพื้นที่บ้างครับ
ครับวันนี้ก็เราต้องพูดคุยกันมากๆนะครับแล้วก็ทางราชการรัฐเราเนี่ยครับจะเดินลงไปหาประชาชนนะครับแล้วทุกสิ่งทุกอย่างเราจะทำโดยมีประชาชนเป็นหลักนะครับแล้วจะเอาความต้องการประชาชนเนี่ยเป็นที่ตั้งในการทำงานให้กับประชาชนนะแนวทางสันติวิธีสร้างสันติสุขนั้นเป็นสิ่งที่พวกเราทุกคนต้องการครับ
ครับก็สันติสุขเป็นสิ่งที่ทุกฝ่ายมุ่งหวังนะครับสำหรับการเดินหน้าสร้างสันติสุขในพื้นที่ตรงนี้มีเรื่องของอุปสรรคอะไรที่ท่านมองว่าเป็นที่กังวลใจอยู่ณขณะนี้บ้างไหมครับ
ขณะนี้ก็ภาคประชาชนนั้นเข้าใจเจ้าที่รัฐมากขึ้นนะครับ และสิบปีที่ผ่านมานะครับ ทุกคนมีความหวาดระแวงกันณวันนี้เนี่ยความหวาดระแวงได้รับการคลี่คลายทั้งภาครัฐและภาคประชาชนนะครับ
ครับ
ทุกคนก็จะลืมอดีตแล้วก็มาเดินหน้าประเทศไทยของเราว่าลูกหลานจะอยู่กันอย่างไรนะครับให้มีความสุขครับ
ครับขอบพระคุณมากนะครับเป็นกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่ในพื้นที่นะครับ
ครับขอบคุณครับ
ขอบพระคุณครับก็หวังว่าเราจะเห็นภาพของสันติสุขเกิดขึ้นในพื้นที่ชายแดนใต้นะครับคุณผู้ชม